สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องของข่อยทุกคนนะ ช่องคนอีสานบ้านโศกใหญ่ของข่อยช่องที่ดีเด่นที่สุดในประเทศไทยและก็ในโลกรอบจักรวาลนี้ <laughs> เอานี่คือการค้ำส้มผัก แบบบ้านๆพื้นๆอร่อยถูกใจอนามัยถูกลืมอย.อย่ามาไกล บ่รองรับ <laughs>
มันก็หงคงหมากเลย
โอเค <laughs> มือคุณกุดกีมาจากหลังหรือยังบุ
อืม
เอาเอาให้ตลกเนาะ อนามัยถูกลืมอีหลี <laughs> แซ่บที่สุดอันนี้ คันอย.มาตรวจนี่บ่ต้องคิดเนาะบ่ลงฮอดรถ ขี่กายไปเลย <laughs> กรมอนามัยบ่รับรอง <laughs> พื้นๆ ส้มผักหยังล่ะ
โอ้โห
ผักบัว
อืม
ส้มผักหัวหอม <coughs> ว่าสิหลงอันน้ำหมากย่อยลงหั้นห้วย ส้มผักหยังคือมาแดงจึ่งครึ่งว่าสิว่าซั้นดอก <laughs> ขำๆ เอา มอสกิโตไบยุง ยุงอยู่เรือนโลเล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  โอ้โห มีโอ่งใหญ่นำ แม่นบ่พี่น้อง พวกเจ้าเห็นอยู่บ่ อากาศเย็นเย็น ภาคเหนืออีสานตอนบนฝนตก
ยุงการนี่ยังของผม
นั่นล่ะตอนบนพู้นล่ะ เลยเลยพู้นล่ะ หนองคงหนองคายมันตอนบนเบิดพู้น บัดเราตอนล่างอำนาจเจริญ อาจสิมีมื้อใดมื้อหนึ่งพลิ้วๆมาจั่งซี้นะ เอาส่ำนี้ล่ะคลิปนี้พี่น้องเอ้ย
เอาคือ คือหกหัว คือหก หัวก็ลงถึง
นี่ล่ะวิถีชีวิตบ้านบ้าน คั้นส้มผักแบบบ้านบ้าน ผู้บริโภคก็บริโภคได้เบิด
มันก็อยู่
แต่ อย. บ่รับประกัน <laughs> นะ
ใหม่หก มัน มันงามมันนะระวัง ลง
มันสิมีฝ้า
ป่าสิพา
เออ ฝ้าสิผ่าตอนแรก บัดนี้มันก็สิ อั่น เป็นอันนี้ลง เอาแค่นี้เลยพี่น้อง
โอ้